อาจจะไม่ลงแล้วสงสัยเมาสี เขากลับมาจากโน่นแปลกๆตอนเช้าอาเจียนมาทีนึงแล้วนี่ เมาสีแง่ๆ ใจสั่นเล็กๆๆๆ มีอ่อนแอจริงๆร่างกาย กระทบกระเทือนง่าย ความความต้องการกับความเป็นจริง โดยมากมันสวนทางกันเสมอ ความต้องการเป็นอย่างหนึ่งความเป็นจริงเป็นไปอย่างหนึ่ง คนเราถึงผิดหวังอยู่เรื่อย คือได้ อะไรก็ไม่ตรงกับที่ต้องการทั้งนั้น แต่ความต้องการมันไม่ตรงความจริงอยู่นะ ความต้องการประเภทนั้นเป็นความต้องการผิดความต้องการของกิเลส กิเลสกับธรรมมันไม่ มันย่อมสวนทางกันเสมอ กิเลสมันก็มีเหตุมีผลไปตามความจอมปลอมของมัน ซึ่งมันเป็นปกติวิสัยของสัตว์ทั่วไปอยู่แล้วสวนทางกับความเป็นจริงอยู่เรื่อย เมื่ออยากเป็นธรรมก็ต้องพยายามบึกบึนเข้าหาความเป็นจริงนั้น สอดส่องดูมันความเป็นจริงเป็นยังไงบ้าง มันจะเข้าถึงจะเข้าถึงความเป็นจริงได้นะพระเจ้าก็สอนไว้ มัชฌิมา ตั้งจิตตั้งความรู้ไว้ให้มันเป็นกลางจริงๆ ไม่เอียงนั้นเอียงนี้ ไม่เข้าข้างนู้นข้างนี้ เหมือนเราส่องกล้องดู กล้องส่องทางไกลกล้องอะไรก็นั่น มันต้องเอาตาให้ลูกตานี่ไปตรงกับรูกล้องนั้นพอดีมันถึงจะมองทะลุออกไป ถ้าตามันเอียงไปข้างไหนข้างหนึ่งก็ไม่เห็น จะตั้งจิตใจให้ตรงเหตุตรงผลจริงๆก็ต้องเข้าหาความจริงนั้นไม่เอ็นไม่เอียงไปไหนทั้งสิ้นมันถึงจะมองทะลุไปได้ ถึงเหตุถึงผลที่เป็นอรรถเป็นธรรมขึ้นมา ความว่าเกิดแล้วตายใครๆก็ทราบ เป็นความจริงทราบกันอยู่แต่ทำไมมันไม่ถึงเหตุถึงผลถึง จิตถึงใจ มันมีอะไรแทรกอยู่นั่น แต่เหมือนกับเรายังมองไม่ตรงเหตุตรงผลนี่แหละ มันถึงลงใจไม่ได้ว่าเกิดแล้วต้องตายทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแล้วต้องดับทั้งหมด ยังมีอะไรลี้ลับๆปิดบังความรู้นั่นอยู่ สิ่งปิดบังทั้งหมดนั่นแหละท่านเรียกว่ากิเลส เหตุคือความเกิดมีผลคือความตายก็ต้องมี เหมือนกับทราบกันง่ายๆ แต่ว่าเวลาอะไรเกิดขึ้นมาดูที่บางอย่าง กระทบกระเทือนแล้วอะไรอะไรบางอย่างดับไปกระทบกระเทือนแล้ว ก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะจิตใจมันตั้งตั้งไม่ไม่เที่ยง ไม่มั่นคงไม่อยู่ตรงจุดศูนย์กลางมัน ไม่เป็นมัชฌิมา สิ่งที่ชอบใจเกิดขึ้นมาเห็นไหมมันชอบใจเอ็นเอียงไปข้างชอบแล้ว เอ็นเอียงไปข้างไม่ชอบแล้วเอ็นเอียงเข้าหาตัวเองเอ็นเอียงเข้าหา ผู้นั้นผู้นี้ไปแล้ว จริงๆทั้งที่รู้อยู่ว่าเกิดแล้วต้องดับแต่มันไม่ถึงจิตใจเลย ไม่ถอดถอนอุปทานไปได้เลย นี่เลยถือมั่นอยู่อยู่ทั้งทั้งที่รู้อยู่ ถือมั่นแล้วก็ให้เกิดทุกข์ขึ้นมา เมื่อไม่ ได้ดัง ต้องการ กิเลสมันเอาคำว่ามัชฌิมาไปใช้แบบของมันเป็นกลาง อ่านหนังสือพิมพ์ว่าให้เป็นกลาง คือไม่รู้ว่ากลางอะไรกลางกิเลสมันเอาไปใช้เนี่ย คือไม่ให้สนใจทั้งดีทั้งชั่วเลยเหรอไม่ให้สนใจว่าใครทำผิดทำถูกเลยเหรอพูดไม่ได้เลยเหรอนั่นนั่นเป็นกลางของกิเลสมัน เป็นกิเลสเอาไปใช้ เป็นกลางแบบพระพุทธเจ้าท่านดูสิ กลางแบบพระพุทธเจ้าก็คือว่า ไม่ติด ความมีลาภ ไม่กลัวความเสื่อมลาภ ไม่ติดความมียศ ไม่ติดความเสื่อมยศ ไม่ติดสุขไม่เกลียดทุกข์ ไม่หลงไหลในคำสรรเสริญ ไม่หวั่นไหวไปกับคำนินทาจิตใจมันตั้ง ตรงกลางอยู่อย่างนั้น เพราะนั้นใครจะเอาลาภยศสรรเสริญเอาอะไรมาล่อมันก็ไม่เอ็นเอียงไป ใครจะขู่ว่าจะ ให้เสื่อมลาภเสื่อมยศ ตำหนิติฉินนินทาจิตมันก็ไม่เอ็นเอียงไปตามนั้นมันจึงมองทะลุเหตุผลนี่ มัชฌิมาของพระพุทธเจ้าเป็นกลาง มองทะลุเหตุผลเอออันนั้นดีจริงๆอันนั้นชั่วจริงๆอันนั้นผิดจริงๆอันนั้นถูกจริงๆเพราะมันไม่ติดอะไร สิ่งนั้นย่อมเกิดขึ้นจริงๆสิ่งนั้นย่อมดับไปจริงๆ จะเป็นเราก็ตามของเราก็ตามเขาก็ตามของเขาก็ตาม มันมีลักษณะเป็นอันเดียวกันหมดเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร พอใจในความเกิด แบบนั้นแบบนี้เสีย ตามที่เราต้องการเสียนะมันก็เอ็นเอียงไปแล้ว เมื่อเข้าไม่ถึงความเกิดนั้นไม่เข้าใจเรื่องความเกิดนั้น สิ่งที่พอใจดับไปก็เอียงไปแล้วทั้งไม่พอใจ สิ่งที่รังเกียจดับไปพอใจเกิดขึ้นมาแล้วนะ จิตใจมันเอ็นไปเอ็นมา มันเลยเข้าไม่ถึงความดับ เข้าไม่ถึงทั้งความเกิดความดับความ แก่ความตาย มันก็เลยบรรลุถึงความจริงไม่ได้ถึงเหตุผลของความจริงไม่ได้เลย จิตใจยังต้องถูกกระทบกระแทกอยู่กับเหตุผลจอมปลอมของกิเลสมันอยู่อย่างนี้ ท่านจึงให้พยายามฝืนตั้งมันให้ได้ ตั้งสติปัญญากำกับจิตใจไว้ หาเหตุผลให้เจอ หาเหตุผลเจอแล้วเราก็รู้ตัวเราเอง สิ่งไหนควรส่งเสริมก็ส่งเสริมได้ถูก สิ่งไหนควรกำจัดควรแก้ไขก็แก้ไขได้ ไม่งั้นไม่รู้จะปรับปรุงตัวหรือส่งเสริมตัวเองยังไงเลย เพราะมองตัวเองก็มองไม่ออกอยู่แล้ว มองไปแบบเหตุผลของกิเลสทั้งนั้น อันนี้จะเป็นเหตุผลที่เป็นธรรม ขาดเหตุผลตัวนี้แล้วก็ปกครองตัวเองก็ไม่ได้ จำต้องถูก สิ่งที่มีอำนาจเหนือกว่ามันฉุดลากไป มันยังค่ำ ไม่ได้พิจิตพิจารณาอะไรควรอะไรไม่ควรทั้งนั้น ภพชาติความกำเนิดต่างๆมันจึงลุ่มๆดอนๆ หาอะไรที่เป็นที่แน่นอนตายใจได้ไม่มีเลย พอท่านผู้ฝึกหัดปฏิบัติไป ลงในเหตุในผลแล้วมันก็เลยเหนือเหตุผลนั้น พระโสดาบันนอกเหนือเหตุผล นอกศีลนอกธรรมไปขั้นหนึ่งไปอยู่ใต้เหตุผลใต้ศีลใต้ธรรมขั้นหนึ่ง พระสกิทาคามี พระอนาคามี นอกเหตุเหนือผล นอกศีลนอกธรรมไปขั้นหนึ่ง อยู่ใต้เหตุผล ใต้ศีลใต้ธรรมอีกขั้นหนึ่ง ท่านผู้สิ้นกิเลสแล้วก็นอกเหตุเหนือผลไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นธรรมชาติประเภทหนึ่ง วิมุตติธรรม นอกเหตุเหนือผลนอกศีลนอกธรรมอันเป็นสมมุติไปทั้งหมดแล้ว ท่านถึงได้สบาย ยังไงก็ตามให้พยายาม บึกบึนเข้าหาอันนั้นเข้าหาความจริงอันนั้น สอบสวนตัวเองดูให้ ถี่ถ้วน ทำอะไรก็ตาม ดูให้มันถูกเหตุผลที่เป็นธรรมไม่ใช่เหตุผลของตัวเอง เหตุผลของตัวเองมันเป็นกิเลสล้วนๆ เหตุผลที่เป็นธรรมเป็นยังไงนั่นพยายามศึกษาดู อะไรมันก็ไม่เหนือบากกว่าแรงไปแหละถ้าเราตั้งอกตั้งใจจริงๆ เกินความสามารถไปแล้วไม่มีใครจะ นอกเหนือสิ่งเหล่านี้ไปได้ มันไม่เกิน จิตใจประเภทเดียวกับเรานี่แหละ แต่มีความอุตสาห์พยายามท่านจึงเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาเป็นพระสาวกขึ้นมา แสดงอยู่ชัดๆว่าไม่มีอะไรนอกเหนือความพยายามไปได้เลย ความพยายามถึงแม้จะลำบากลำบนขนาดไหนก็ตาม แต่มันก็เป็นทุกข์ชั่วครั้งชั่วคราวชั่วกัปชั่วภพชั่วชาติเท่านั้น มันไม่เสมอไม่ตลอดไปเหมือนกิเลส ทรมานเรา แต่ลำบากประเภทนี้มีคุณค่ามาก ความทุกข์ที่เกิดจากการฝ่าฝืนอำนาจของกิเลส มีราคามากมาย ทุกวันนี้เพื่อสุขข้างหน้า อดทนวันนี้เพื่อปลดเปลื้องกันวันหน้า ในขณะที่มันตกอยู่ใต้เหตุผล ก็ต้องพยายาม พยายามเดินไปตามเหตุตามผลนั้นมันยังเหนือไม่ได้ ต้องรู้ตัวอยู่เสมอ เดินไปตามกฎตามเกณฑ์ มันถึงจะพอเอาตัวรอดปลอดภัยไปได้ มัชฌิมาให้มันตรงความจริงเข้าไว้ ตัวเป็นยังไงอ่านตัวเองให้ออก ตรงความจริงเมื่อไหร่มันก็บรรลุถึงความจริงเมื่อนั้น เหตุผลของกิเลสมันมีเหตุผลของธรรมเข้าไปแข่งกัน คิดทบทวนย้อนหน้าย้อนหลัง ตรงเห็นอะไรตรงกันข้ามเสมอเลยกิเลสกับธรรม คงไม่พูดอะไรมากนะร่างกายไม่สมประกอบเลย หัวใจสั่นอยู่นั่นเมายังไม่หายเลยเนี่ย เมาผี เอานะไปไป ยอมไปซะก่อนเถอะไป เดี๋ยวพูดอะไรกับพระอีกนิดนึง คุณหมอปิยรส แกนั่นมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย บอกมาตั้งนาน แกไปทำที่ไว้ตรงนครชัยศรี สิบกว่าไร่ นะเป็นวัดอะไรแล้วก็จะยกให้วัดเราเนี่ย มาแล้ว ตั้งกฐินเมื่อต้นเดือนนี้แกก็นิมนต์ไปเอาแล้วไปไม่ได้หรอก ปฏิเสธแกหลายครั้งแล้ว ปีนี้มีพระประจำพรรษาอยู่เจ็ดองค์แล้วก็ไปแล้วล่ะพ่อแค่นั้นแหละพ่อคุณหมอเอง จะหาตั้งวัดใหม่แกรู้ว่าจะยกให้ วัดนี้ แกอยากไปสั่งสอนคน แกเป็นพระอรหันต์ แกว่าแกบรรลุพระอรหันต์แล้ว หมอก็มาติดต่อมาอีกจะให้ลงไป วันที่เนี่ยต้นเดือนเนี่ยต้นเดือนธันวาเนี่ย ยังไม่เกี่ยวเรื่องการก่อสร้างก่อสร้างอะไรแกรับภาระหมด อยากให้ไปดู อย่างหลายครั้งหลายหนก็ปฏิเสธไปปฏิเสธมาก็เลยนึกยังไงสงสารอยู่พอสมควร ต้องให้มันได้เหตุได้ผลก่อนสิ เนี่ยส่งตัวเครื่องบินมาให้ คิดไปคิดมาอยากให้หมู่เพื่อนไปดูนิดนึงเท่านั้นแหละ ไปดูเฉยๆ ดูลาดเราเฉยๆ ดูที่จะมี ท่าทียังไง มีแนวทางยังไง เข้ากันได้ไหม แค่ต่างฝ่ายต่างหมดข้อสงสัยเข้ากันไม่ได้ก็ให้หมดข้อสงสัย ก็ได้ปฏิเสธสิ้นเชิง เข้ากันได้ก็ยังไงยังคิดอยู่อีกทีก่อน ไปดูสถานที่ดูไอ้สิ่งก่อสร้างก่อสร้างแนะนำเฉยๆไม่มีหน้าที่อะไรหรอก ให้ความรู้ความเห็นกันเฉยๆ หรือจะสอบถามแกแกจะว่างตอนไหนเนี่ย ให้มารับลงไปดูให้มารับหมู่ลงไปดูสิ ถ้า ร่างกายมันพอเป็นไปคงจะต้องลงไปแหละต้นเดือน อีกไม่กี่วันนี้คุณทองก้อนจะขึ้นมาแผนการอะไรเนี่ยแหละมาให้ดูจะเคลื่อนไหวในระยะนี้แหละ ก็จังหวะพอดี ลงไปอันนี้ด้วยแล้วก็จะลงไปดูอันนั้นด้วย หมู่เพื่อนไปดูของให้อยู่สักอาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วกลับมาก็พอให้รู้เหตุผลเท่านั้น ดำริไว้อย่างนี้เฉยๆก่อนมันไม่แน่ มันเป็นภาระที่ยุ่งยาก เผื่อไม่ เข้ากันไม่ได้ทำไมไม่มีประโยชน์เลย พอได้ไม่เสียน้ำใจกันซะก่อนในขั้นนี้ บอกมาหลายครั้งหลายหนแล้ว แกขอมานะแกขอให้มีพระเป็นพระพี่เลี้ยงอะไรนี่แหละไปดูให้หน่อย ก็ยังไม่ได้ตอบหรอก คุยกันก่อนนี่แหละยังไม่ได้ตอบแก คิดว่าให้หมู่เพื่อนลงไปสักระยะหนึ่ง แล้วผมตามลงไปดู ว่าไม่ได้เรื่องอะไรก็แล้วกันไปเลย ทำอะไรไปแล้วล่ะมีกุฏิอยู่ห้าหลังมี ศาลาอเนกประสงค์มีอะไรก็ไม่รู้ละลืมไปแล้ว หวังจะให้เป็นที่กรรมฐานในนู้นในแถวนั้นแถวภาคกลาง ความตั้งใจดีอยู่ ความเป็นไปได้เนี่ยมันแหมเปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก นี่เมาสีจริงๆนะผมว่าเมาสี กลับมาหัวใจสั่นเล็กๆเนื้อตัวสั่นเต้น อ่ามันอะไรของมันอีกอันนี้อ๋อเมาสีอ่ะ ตอนเช้ามันก็ อาเจียนลงไปตั้งครึ่งค่อนแล้วมั้งเนี่ยอาหารน่ะ มันไอ้นี่อีกเออมันอะไรแปลกไปหน่อยอ่อน เราพิจารณากันอีกทีหนึ่ง จะไปยังไงดีหรือไม่ดี ขอให้ได้หมดสงสัยทั้งสองฝ่ายว่างั้นเถอะ ถ้าไม่หมดสงสัยก็ต้องมาตามขอกันอยู่อย่างนี้พูดกันอยู่อย่างนี้เรื่อยถ้าหมดสงสัยแล้วก็เออแล้วกันไป ไม่งั้นมันไม่จบสักที นี่หมดการหมดอันนี้แล้วก็ทำหลังคาอะไรนั่นแล้วก็จบกันเลยนะยังไม่เอาอะไรต่อไปแล้ว นี่มัน ไปทำอันนี้เราได้เห็นน่ะไม่เอาเราไม่ถ้าจะตีพงตีฝ้าจ้างเขาไม่ไหวหรอกสงสาร ทำโครงทำอะไรเท่านั้นแหละนอกนั้นถ้าเป็นอย่างอื่นจ้างเขา ไม่คุ้มว่ะ เสียเวลามากเกินไปเสียกำลังอะไรมากเกินไป เสียเงินดีกว่า เขาก็ให้มาแล้วเนี่ย ยากเกินไปทำง่ายๆดีกว่า ถ้าเกิดมียากๆแบบนี้ต้อง จ้างเขามาทำ พอพอแบบนี้ไม่เอาแล้ว มันเร็วกว่าก็จริงเรียบร้อยกว่าก็จริง ดูมันไม่เอาแล้วเว้ย ยังกับคนงานหนึ่ง ดีกว่าจริงๆแหละเรียบร้อยกว่าอะไรอะไรดีกว่าทั้งนั้นแต่ว่าไม่ได้ไม่เหมาะแล้ว เอาแล้วนะเอาแค่นี้นะไปกราบพระกันเถอะ มาจากไหนกันเนี่ย
ออกมาจากกรุงเทพออกมาจากวัดฟ้าครามนะครับ
วัดอะไรนะ
ออกมาจากวัดฟ้าครามวัดของอาจารย์เปียกนะครับ
อ๋อเมืองชลน่ะเหรอ
อยู่ที่กรุงเทพครับ
อ๋อวัดจันเปียก
ครับออกมาจากนั่น ออกมาจากนั่นประมาณเก้าโมงครึ่ง
จำพรรษาอยู่นั่นเหรอ
เปล่าครับไปอยู่ที่จังหวัดนครพนมแล้วก็ออกพรรษาก็กลับมาช่วยงานท่านครับ
เหรอ อืมที่ไหนเนี่ยตรงไหนเนี่ยนครพนม
ที่ อำเภอนาทมครับ
อืม ไปไปหาที่อยู่ถ้าไปถามพระนะ
ครับ
ไม่ไม่สบายเมาเมาฝี
อ๋อ
เมาทินเนอร์ทินแน่อะไรมันหัวมัน ไอ้พวกดมกาวมันเป็นยังไงวะ เราเจอกลิ่นเข้าไปแค่นั้นจะตายละ นะไป อย่างที่บริการอะไร